หนูก็เอาสักไข่เนี่ยนะครับ หนูเอาไข่เนี่ยนะ ใส่ลงไปได้เลยแบบนี้
นี่ครับ หนูๆดูสิ มันออกมาเป็นรูปร่างแล้วไดโนเสาร์ของเรา
นี่ครับ มันคือ ไข่สัตว์ประหลาดนะครับ เอ้ยไม่ใช่ มันคือไข่ไดโนเสาร์นะครับ ไข่ไดโนเสาร์นะครับ นี่เลยนะครับผม ของเล่นชิ้นใหม่ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันดูซิว่าตั้งแต่เป็นไข่นะครับ ยันมันฟักออกมาเป็นตัวนะครับ และตัวมันใหญ่เนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ใช้เวลานานไหม เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันดูดีกว่า นี่นะครับ สีน้ำเงินด้วยนะ จะสังเกตว่าในรูมันนี่นะครับยังนี่ตัวมันยังเล็กอยู่เลยนะ แต่เราไม่รู้นะว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในรูนะ นี่นะครับ ไข่มันลองเขย่าดูนะ โอ้นะครับ เดี๋ยวพอเราเอาไปแช่น้ำนะครับ เดี๋ยวดูว่ามันจะใช้เวลากี่วันนะในการฟักเป็นตัวนะครับ และมันก็จะใช้เวลาเท่าไหร่ในการเติบโตออกมาเป็นตัวไดโนเสาร์ยักษ์นะครับ
หนูๆเติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ ใส่ภาชนะ ใส่ขวดหรือใส่กะละมังอะไรก็ได้นะครับ แบบนี้เลย
นี่ครับเสร็จแล้วนะ หนูๆนะ หนูๆก็เอาสักไข่เนี่ยนะครับ หนูๆเอาไข่เนี่ยนะ ใส่ลงไปได้เลยแบบนี้ แต่ต้องให้มันจมด้วยนะ เดี๋ยวมันจะจมนะ อีกสักแป๊บหนึ่งนะ มันจะค่อยๆจมนะครับ ดูสิ โอ้จมแล้วจมแล้วจมแล้วหนู เห็นไหมครับ จมแล้ว
นี่ครับ ดูสิ มันฟักออกมาเป็นตัวแล้วครับผม หนูๆ เห็นไหมครับ เป็นตัวคอยาวนะ ไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรนะ ตัวคอยาวนะครับผม ก็แต่ละที่ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ละไข่อ่ะ มันใช้เวลาไม่เท่ากันนะ อย่างในคลิปนี้มันประมาณ 3 วันมันก็ไข่แตกแล้วนะครับ หรือบางที่อาจจะเร็วกว่านะ ที่เหลือเราก็แช่น้ำมันรอมันตัวใหญ่ขึ้นนะ นี่ครับอีกฟองนึงครับหนูๆนะครับ อันนี้เป็นตัวมันน่ารักดีนะ มันเหมือนแรดไม่ใช่นะหนูๆมันคือตัวอะไรก็บอกกันมาได้นะครับผม ประมาณนี้ นี่ครับหนูๆแต่ละไข่อ่ะมันไม่เหมือนกันนะ รูปร่างหน้าตาไดโนเสาร์นะครับ แต่อันนี้มันก็โตได้เท่านี้นะ หรือของหนูๆอาจจะตัวใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับหนูๆก็ทำเพื่อความบันเทิงนะครับ ก็ เอามาเล่นดูนะครับผมก็แต่ก็ระมัดระวังเลยนะ ก็ใช้เงินอย่างประหยัดนะครับผม แต่ถ้าอยากลองเล่นก็สั่งมาเล่นได้นะครับ แต่ก็ควรที่จะมีผู้ปกครองนะครับ คอยดูแลนะ แล้วก็คอยมีผู้ปกครองคอยแนะนำนะว่าวิธีการเล่นของมันนะทำยังไงนะครับผม ก็เป็นห่วงนะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ หากมีข้อเสนอแนะอะไรนะครับผม หนูๆก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ